สวัสดีครับนักศึกษา เดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบ โปรเจกไทล์ นะครับ ที่เราจะได้ใช้สอบเก็บคะแนนกันนะครับ การเคลื่อนที่แบบ โปรเจกไทล์ เนี่ยก็เป็นการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเนาะ อารมณ์เหมือนกับที่พวกเราเคยพบเจอกันในชีวิตประจำวันอย่างผู้ชายนี่เจอการเคลื่อนที่แบบ โปรเจกไทล์ บ่อยนะครับ ก็คือเวลาเราไปเตะบอลใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาเราออกแรงกระทำกับลูกบอลปุ๊บ ลูกบอลเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วต้นค่าหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ ณ ขณะที่ลูกบอลมันเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีการทำมุมกับแนวราบหรือแนวดิ่งค่าหนึ่งเนาะ ซึ่งอาจารย์อาจจะกำหนดให้ว่ามันทำมุมกับแนวราบเป็นมุมเซตาหรือทำมุมกับแนวดิ่งเป็นมุมเซตาก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วแต่รูปแบบที่เขาอยากจะนำมาเล่นกับเราใช่ไหมครับ สมมุติว่าในกรณีนี้อาจารย์กำหนดให้ลูกบอลที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยทำมุมกับแนวราบเป็นมุมเซตาแล้วกัน เวลาลูกบอลมันเคลื่อนที่ขึ้นไปในอากาศ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็คือมันจะเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งแบบนี้เนาะ แล้วก็ร่วงหล่นลงมา เราจะเห็นได้ว่าเวลาอาจารย์วาดโปรเจกไทล์เนี่ย เวลาถ้าไม่มีแรงต้านอากาศเข้ามากระทำต่อวัตถุเนี่ย พื้นที่ถ้าเราแบ่งซีกซีกครึ่งหนึ่งของการเคลื่อนที่เนี่ย ฝั่งขาขึ้นกับฝั่งขาลงเนี่ยมันจะสมมาตรกันเนาะ ถ้าไม่มีแรงต้านอากาศเข้ามากระทำต่อวัตถุก้อนนั้นนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เนี่ยเขามักจะถามหาบางอย่างจากเราก็คือสิ่งแรกเลยที่เขาอยากรู้ก็คือจุดที่เราเตะลูกฟุตบอลขึ้นไปในอากาศเนี่ยจนถึงตำแหน่งที่ลูกบอลนั้นมันตกเนี่ยมันอยู่ห่างกันกี่เมตร ซึ่งระยะตัวเนี้ยมันก็คือระยะในแนวแกน x ถูกต้องไหมครับ แนวราบของเราตัวนี้ เขามักนิยามให้มันเป็นระยะ เอส เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ เขาจะชอบถามหาไอ้ เอส เอ็กซ์ ตัวนี้นี่แหละเนาะ อีกตัวหนึ่งที่เขามักถามกับเราก็คือพอลูกบอลมันเคลื่อนที่ขึ้นไปในอากาศเนี่ยแล้วมันร่วงหล่นลงมาณตำแหน่งที่ตกลงมาสู่พื้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาที่อยู่ในอากาศทั้งหมดเท่าไหร่ อาจารย์ขอใช้ตัวย่อเป็น ที แอร์ แล้วกันเนาะ ตัว ที แอร์ ตัวเนี้ยเขาอยากรู้ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นอกจากนั้นแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เขามักจะถามกับเราก็คือ เอ้า แล้วไอ้ลูกบอลตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตรเนาะ ตัวนี้นะครับ มีสามอย่างนะครับที่เขามักถามกับเราบ่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรรู้ก่อนเลยก็คือ การเคลื่อนที่แบบ โปรเจกไทล์ เนี่ยมันมีความเร็วในแนวแกน x คงที่เนาะ มี v ในแนวแกน x เนี่ยคงที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมี v ในแนวแกน x คงที่เนี่ยเราสามารถพิจารณาอย่างหนึ่งได้ก่อนเลย นั่นก็คือเจ้า เอส เอ็กซ์ ตัวนี้ เพราะว่าในเมื่อความเร็วในแนวแกน x คงที่ คุณอยากได้ เอส เอ็กซ์ ก็คือการกระจัดหรือการเคลื่อนที่ในแนวแกน x เนี่ยตัวนี้มันก็สามารถใช้สูตรการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ก็คือ เอส เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ วี เอ็กซ์ คูณอยู่กับ t แต่ประเด็นก็คือเวลาเราไปดูหนังสือที่เป็นบทเรียนหลายๆเล่มเนี่ยที่เขาเขียนถึง โปรเจกไทล์ เนี่ยเขาไม่ค่อยเขียนว่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ วี เอ็กซ์ คูณอยู่กับ t หรอกครับ อยู่ดีๆเขาเขียนปรากฏออกมาว่า เอส เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณอยู่กับ t เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ ก็เพราะว่าโดยมากเนี่ยเขามักจะให้ความเร็วต้นที่วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปในอากาศ แล้วเขาก็มักให้วัตถุนั้นเนี่ยมันมีการทำมุมค่าหนึ่งกับแนวราบหรือแนวดิ่ง เขาก็จะให้มุมตัวนี้มา เราสามารถพิจารณาความเร็วต้นที่เป็นองค์ประกอบในแนวแกน x และก็ความเร็วต้นที่เป็นองค์ประกอบในแนวแกน y ได้ใช่ไหมครับ ตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะจัดรูปฟอร์มให้นักศึกษาสามารถหยิบเอาไปใช้งานให้มันได้ง่ายมากที่สุดนะครับ ตัวอย่างเช่นในกรณีนี้เราเคยพูดคุยเกี่ยวกับการโปรเจกต์ของบางอย่างเข้ากับแนวแกนไปแล้วเนาะ ซึ่งเราเคยพูดกันว่า เอ้ย ถ้าโปรเจกต์บางอย่างเข้าแนวแกนแล้วมันผ่านมุมก็จะเป็นสิ่งสิ่งนั้นคูณอยู่กับ cos theta เนาะ ถ้ามันผ่านมุม ถ้าโปรเจกต์ไปแล้วมันไม่ผ่านมุมแสดงว่าเป็นสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคูณอยู่กับ sin theta ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่าตอนนี้ถ้าอาจารย์โปรเจกต์ u เข้ามาในแนวแกน x เนี่ย อาจารย์จะได้ ux เป็น u cos theta ใช่ไหมครับ ในขณะที่ถ้าอาจารย์โปรเจกต์ u เข้าในแนวแกน y อาจารย์ก็จะได้ u ความเร็วต้นที่เป็นองค์ประกอบในแนวแกน y ออกมาอยู่ในเทอม u sin theta เนาะ ห้ามสิ่งที่อาจารย์เคยห้ามพวกเราไปเสมอเลยก็คือห้ามท่องว่า ux เป็น u cos และ u sin เป็นอ่า uy เป็น u sin เพราะอะไรครับ ถ้าบางทีสมมุติเนาะเขาทะลึ่งให้มุมเซตาอยู่ตรงนี้ มันจะกลับกันเลยว่าเอ๊ะ ux เนี่ยมันกลายเป็น u sin ใช่ไหมครับ uy เนี่ยมันก็จะกลายเป็น u cos แทนเนาะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปท่องนะครับ ให้เราไปพิจารณาในรูปแบบการเคลื่อนที่นั้นๆ ว่าโปรเจกต์ไปแล้วมันผ่านมุมไหม ถ้าผ่านก็แสดงว่าสิ่งสิ่งนั้นคูณอยู่กับ cos theta ถ้าไม่ผ่านก็สิ่งสิ่งนั้นคูณอยู่กับ sin theta แค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามักสามารถรู้ u ที่เป็นองค์ประกอบในแนวแกน x แล้วความเร็วในแนวแกน x คงที่สม่ำเสมอตลอดเส้นทางนี่คือเงื่อนไขของโปรเจกไทล์เลย ดังนั้นเนี่ยเราก็มักพบเจอว่าสมการที่มันเป็นรูปสุทธิที่เขามักเขียนให้เราสำหรับการกระจัดในแนวแกน x ของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นี่ เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ux คูณอยู่กับ t เนาะประเด็นปัญหาตัดมาก็คือ เอาถ้าอยากได้ เอส เอ็กซ์ อะ ux โอเค เราหาได้ในตอนเริ่มต้นถ้าเขาให้ความเร็วต้นมาให้มุมเซตามา แต่เวลา t ล่ะ เขามักไม่บอกมาตัวนี้ ไม่บอกทำยังไงดีครับ เราสามารถหาได้ นั่นก็คือก็ไอ้ t air นี่แหละ ก็คือช่วงเวลาที่วัตถุมันใช้ในการเคลื่อนที่อยู่ในอากาศ ตั้งแต่เริ่มต้นจนตกถึงพื้นเนาะว่ามันเป็นเท่าไหร่ อาจารย์ก็มักจะใช้สมการในการพิจารณาไอ้เจ้า t air ตัวนี้ก็คือ อาจารย์จะใช้ sy เท่ากับ uy คูณอยู่กับ t บวกกับหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสองตัวนี้ทำไมอาจารย์ถึงใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าการกระจัดในแนวแกน y นี่ sy เนาะ sy แล้วก็ใส่เวกเตอร์ด้วยนี่คือการกระจัดใช่ไหมครับ การกระจัดในแนวแกน y เนี่ยอาจารย์มองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่ารูปนี้การกระจัดเป็นศูนย์ถ้าเราพิจารณาดู เราจะเห็นได้ว่า นี่คือระดับเริ่มต้นเคลื่อนที่ของวัตถุถูกต้องไหมครับ มันเคลื่อนที่ไปในแนวแกน y ได้สูงสุดตรงไหนก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ มันเคลื่อนที่ลงมาจนถึงจุดต่ำสุดก็คือตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าขาขึ้นเนี่ย <coughs> มันมีทิศเดียวกับ uy เลยใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนี้ก็เป็นบวก h ค่าหนึ่งขาลงเนี่ยมันลงในขนาดเท่ากันกับตอนขาขึ้นเลย ก็จะได้เป็นลบ h ดังนั้นเนี่ยการกระจัดในแนวแกน y เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นบวก h บวกด้วยวงเล็บลบ h นั่นเอง หักล้างกันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะรู้เลยว่าเอ้เฉพาะของรูปการเคลื่อนที่นี้นะการกระจัดในแนวแกน y เป็นศูนย์นะใช่ไหมเจ้า uy เนี่ยเราก็รู้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นถูกต้องไหมถ้าเรารู้ u รู้มุมเซตาเราก็สามารถหา uy ได้เนาะ gravity เราก็รู้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของวัตถุเนี่ยดูจาก follow uy ก็ได้ครับ เราจะเห็นได้ว่า uy มันอยู่ในทิศขึ้นเนาะ gravity มันอยู่ในแนวแกน y ใช่ไหมครับ ในการพิจารณาเนี่ยเราจะได้ว่าอ้าวในเมื่อ uy มันอยู่ในทิศขึ้น gravity อยู่ในทิศลง แสดงว่า gravity มันอยู่สวนทางกับ u เนาะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ย เราเคยคุยกันว่า เอ้ยอยากรู้ว่าตัวไหนจะมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย ให้ follow u ใช่ไหมเออ ดู u เป็นหลัก ถ้า u ไปทางไหนอะไรทิศเดียวกับ u เป็นบวก ถ้าอะไรตรงข้ามกับ u ก็ติดลบมันไปนะครับ หรือบางครั้งอาจารย์มักจะให้เด็กๆมองว่า ดูพฤติกรรมของวัตถุ วัตถุมันพยายามถีบตัวเองขึ้นใช่ไหมครับ แบบนี้ แต่ gravity มันอยู่ในทิศลงเนาะ ดังนั้นน่ะ gravity มันอยู่ในทิศตรงข้ามกับ u แสดงว่า gravity ตัวนี้ก็ต้องเป็นลบ เก้าจุดแปด หรือถ้าเวลาเราคำนวณง่ายๆ ไม่มีเครื่องคิดเลขเนาะ อาจารย์ก็มักจะใช้เป็นลบสิบนั่นเองนะครับ คราวนี้สิ่งหนึ่งที่เขามักจะถามเราต่อจากนั้นก็คือ เอ้า แล้วตรงที่มันขึ้นไปได้สูงสุดอะ ถ้าฉันอยากรู้ว่ามันขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร มันจะมีกระบวนการยังไงในการหาความสูงตัวนี้ได้ ซึ่งถ้าอยากรู้ความสูงที่จุดสูงสุดตัวนี้อาจารย์ก็จะใช้ปึ๊บ ขอใช้สมการตัวนี้แล้วกันว่าเป็น vy กำลังสองเท่ากับ uy กำลังสองบวก สอง g hy เนาะ มองเฉพาะขาขึ้นก็พอ เราจะเห็นได้ว่า vy กำลังสองเป็นยังไงครับ ถ้าเราพิจารณาเฉพาะแกน y เฉพาะแกน y เนี่ย มันอารมณ์เหมือนตอนที่เราดูการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เราโยนวัตถุขึ้นไปในแนวดิ่ง พอมันไปถึงจุดสูงสุดเป็นไงครับ เราเคยบอกว่าพอวัตถุเคลื่อนที่ไปในแนวดิ่งแบบนี้ที่จุดสูงสุดมันมีความเร็วเป็นศูนย์ ไอแนวดิ่งที่เราพิจารณาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็คือแกน y ถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแบบในแนวแกน y โดยตรงเลย หรือเคลื่อนที่เป็นสองมิติแบบนี้ พอมันไปถึงจุดสูงสุด ความเร็วในแนวแกน y ของมันเป็นศูนย์เสมอก่อนที่มันจะวกกลับตกลงมา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อถ้าใช้สมการนี้เทอม vy เนี่ยเป็นศูนย์ทันทีนะครับ ในขณะที่เอา uy ก็รู้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น สอง คือค่าคงที่ gravity คือค่าคงที่ใช่ไหมก็ได้ออกมาเป็นเทอมลบ เก้าจุดแปด หรือลบสิบ เหตุผลอธิบายอีกครั้งหนึ่งก็คือพฤติกรรมของวัตถุมันพยายามถีบตัวเองขึ้นเนาะหรือดูจาก uy ก็ได้ uy มันขึ้นแต่ gravity มันลงนะครับ ดังนั้น gravity ก็จะติดลบ ส่วนการกระจัดในแนวแกน y ตัวนี้คืออะไรครับ เราก็จะเห็นได้ว่าก็ในเมื่อเราพิจารณาระดับนี้ แล้วพิจารณาไปถึงแค่จุดสูงสุดถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยการกระจัดในแนวแกน y ก็อยู่ในทิศเดียวกันกับ uy เราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อมันอยู่ในทิศเดียวกับ u นี่นา อันนี้ก็เป็นบวก h นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะได้ออกมาว่าการกระจัดในแนวแกน y เนี่ยมันมีค่าเป็นบวก h เนาะ โอเคไหมครับ ในขณะที่ถ้าเราไปพิจารณา ลักษณะการเคลื่อนที่เพิ่มเติมมากขึ้นดีกว่าอ่าแล้วก็แจกแจงความเร็วเข้าไปด้วยนะ อาจารย์ก็จะเขียน การเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแบบนี้ดูซิว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ย มันจะมีพฤติกรรมของความเร็วเป็นยังไงณตำแหน่งตรงนี้โอเคอันนี้ก็มี vx ค่าหนึ่งอันนี้ก็จะมี vy ค่าหนึ่งเนาะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะมี vx ค่าหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ก็มี vy ค่าหนึ่งในขณะที่พอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนาะเดี๋ยวจะไปสับสนกันว่า ก็วัตถุมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดความเร็วก็ต้องเป็นศูนย์สิ ถ้าตอบแบบนี้สำหรับ projectile นี่คือผิดทันทีนะครับ เพราะว่าอะไร projectile เนี่ยความเร็วในแนวแกน x คงที่สม่ำเสมอตลอดเส้นทางเลย แสดงว่าอันนี้ก็ยังอยู่ในการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามเนี่ย vx มันคงที่สม่ำเสมอตลอดเส้นทางแสดงว่าที่จุดสูงสุดเนี่ย ความเร็วมันก็จะมีเฉพาะในแนวแกน x อย่างเดียว ตรงนี้มี vy เป็นศูนย์นะครับ เนาะมีแค่ความเร็วในแนวแกน y เป็นศูนย์แต่ ความเร็วในแนวแกน x ยังมีค่าอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติอาจารย์ไปตั้งคำถามกับพวกเราว่าเอ้ยที่จุดสูงสุด ของการเคลื่อนที่แบบ projectile มีความเร็วเป็นศูนย์ใช่หรือไม่ ถ้าใครตอบว่าใช่นี่ผิดทันทีเพราะว่าอะไร ที่จุดสูงสุดเนาะ การเคลื่อนที่นี้เราพิจารณาสองมิติเนาะเราก็จะได้ว่า v ลับเนี่ยเท่ากับ square root vx กำลังสองบวก vy กำลังสองโอเค vy เป็นศูนย์ที่จุดสูงสุด แต่มันก็ยังมี vx ใช่ไหมครับก็จะเหลือเป็น vx กำลังสองอยู่ในเทอม square root ถอด root ออกมาก็ได้เป็น vx นั่นเอง ดังนั้น v ณจุดสูงสุดไม่ใช่ศูนย์นะครับโอเคนะ ในขณะที่พอมันเลยจุดสูงสุดมาเนี่ย ความเร็วในแนวแกน y เนาะมันก็ต้องกลับทิศมาในลักษณะแบบนี้ในขณะที่ความเร็วในแนวแกน x ก็ยังคงที่อยู่ อันนี้ก็จะได้เป็น vy แล้วอันนี้ก็จะเป็น vx นั่นเองนะครับ คราวนี้ <coughs> ถ้าเรามาพิจารณาอีกรูปแบบการเคลื่อนที่หนึ่ง ที่เป็น projectile เช่นเดียวกันสมมุติว่ามันมักจะมีโจทย์บอกเราแบบนี้ว่า เอ้ยมันมี การยิงปืนออกจากหน้าผาเนี่ยอันนี้เจอบ่อยมากเลย ยิงปืนออกไปหน้าผา ความเร็วที่มันพุ่งออกไปเนี่ยมันพุ่งออกไปในแนว ราบนั่นเองแนวราบหรือแนวแกน x เนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดการเคลื่อนที่แบบ วิถีโค้งลักษณะเป็น projectile แบบนี้นะครับ U ที่ให้มาเนี่ยตัวนี้ U ที่ให้มาในตอนเริ่มต้นสมมติว่าเขาบอกว่ายิงปืนออกไปในแนวราบด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ก็เขาระบุแล้วนี่ครับว่าความเร็วที่ พุ่งออกไปมันเป็นความเร็วในแนวราบแสดงว่าอันนี้ก็คือ ux นั่นเองใช่ไหมครับในขณะที่ถ้าเขาจะพิจารณา uy ในกรณีแบบนี้ uy มีค่าเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีเนาะเพราะว่าความเร็วมันมีองค์ประกอบแค่ในแนวแกน x หรือแนวราบนี่ อ่ะอยาก project เข้าในแนวแกน y ได้ไหมเอาได้ ก็มันมีมุมอยู่ใช่ไหม ผมอยาก project เข้าในแนวแกน y พอ project เข้าไปมันจะกลายเป็น uy เท่ากับ u cos เก้าสิบ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่า cos เก้าสิบ มีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าความเร็วมันพุ่งออกไปเฉพาะในแนวราบตัวเนี้ย แสดงว่า u ค่านั้นก็คือ ux แล้วก็ uy เนี่ยก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วคราวนี้ ถ้าสมมุติว่า อาจารย์หยิบสมการเหมือนอยากพิจารณาเวลา ที่กระสุนปืนอยู่ในอากาศ จากด้านบนเนี่ยเราเคยพิจารณาไปว่าอ๋อ ถ้าอยากพิจารณาเวลานะใช้สมการ sy เท่ากับ uy คูณอยู่กับ t เนาะบวกกับหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองเข้ามา เฮ้ยอ้าวโอเคอาจารย์รูปนี้ uy เป็นศูนย์ แล้ว sy ผมจะพิจารณายังไงครับ เรามาพิจารณาดู นี่คือระดับการเริ่มเคลื่อนที่ของวัตถุ ดูพฤติกรรมของวัตถุมันพยายามดึงตัวเองลงเนาะแสดงว่าสามารถพิจารณาได้ว่า u เนี่ยมันของในแนวแกน y มันพยายามดึงตัวเองลงใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ว่าการกระจัดในแนวแกน y ก็คือนี่ไงครับสมมุติว่าอันนี้มันสูง h แล้วกันเนาะ จากนี่ถึงนี่สูง h เราจะได้ว่าการกระจัดในแนวแกน y ก็คือจากนี่ถึงนี่แล้วมันอยู่ในทิศเดียวกับพฤติกรรมของวัตถุที่มันพยายามดึงตัวเองลง แสดงว่าการกระจัดในแนวแกน y ก็มีค่าเท่ากับบวก h นั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็สามารถแก้หาเวลา t ได้เพราะอะไร อันนี้เป็นบวก h สมมุติว่า h เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมก็เป็นบวกหนึ่งร้อย เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ gravity อ้าว ก็พฤติกรรมของวัตถุพยายามดึงตัวเองลง gravity ก็อยู่ในทิศลงเนาะอันนี้ก็จะอาจเป็นบวก เก้าจุดแปด หรือบวก สิบ ก็ได้ถ้าสมมุติว่าไม่มีเครื่องคิดเลขเนาะ แล้วก็คูณอยู่กับ t กำลังสองจะเห็นได้ว่าอ้าวเรารู้ค่า h ถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเราก็สามารถแก้หาค่า t กำลังสองได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีพื้นฐานของ projectile ที่พวกเราควรที่จะรู้นะครับคราวนี้อาจารย์ลองพายกตัวอย่างดูหน่อยสิ ไอตัวนี้เขาบอกว่า ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนพื้นสนามราบ ขว้างลูกบอลขึ้นไปในอากาศ ลูกบอลเนี่ยลอยอยู่ในอากาศนานสี่วินาที โดยไม่คิดแรงต้านของอากาศเนาะไม่มีแรงต้านของอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบ ถ้าลูกบอลไปได้ไกลในแนวระดับ อันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะห้าสิบเมตรไหมอาจารย์ ตัวเลขมันไม่ค่อยชัดเนาะแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นห้าสิบเมตรนะครับ ความเร็วที่ใช้ขว้างลูกบอลมีค่า เท่าไหร่ แสดงว่า ตอนนี้ความเร็วที่ขว้างลูกบอลคำนี้ถ้าอาจารย์ตีความปุ๊บนั่นก็คือ เขาอยากรู้ u นั่นเองเนาะ u ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยตอนนี้เขาให้ค่านี้มา ลูกบอลเนี่ยมันไปได้ไกลในแนวระดับห้าสิบเมตร แสดงว่าตอนนี้ ไอตัวนี้คือค่า sx ของเราใช่ไหมครับว่าเท่ากับ ห้าสิบ เมตร นั่นเอง รู้อะไรอีก รู้ข้อมูลว่าลูกบอลเนี่ยมันอยู่ในอากาศนาน สี่ วิ แสดงว่าไอ้เจ้าเนี่ยคือ T air ใช่ไหมก็คือ สี่ วินาทีเนาะเวลาที่มันใช้อยู่ในอากาศ ประเด็นก็คือเอ้ยเราไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันขว้างแบบนี้ หรือขว้างแบบนี้ใช่ไหมเราลองพิจารณาหา ux จากสมการ sx เท่ากับ ux คูณ t ซิถ้าสมมุติว่ามันมี ux ใช่ไหมอ่า เก็บ ux ไว้ในใจ แล้วเราลองใช้สมการอ่า sy เท่ากับ uy คูณอยู่กับ t บวกหนึ่ง สอง gt กำลังสองซิถ้าเราคำนวณออกมาแล้วถ้า uy มันเป็นศูนย์แสดงว่าอ๋อโอเค มันคงพุ่งไปเฉพาะในแนวแกน x แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วเอ้ยมันมีค่า uy ด้วยแสดงว่ามันพุ่งขึ้นแบบ สอง มิติแบบนี้เนาะถ้าเราดูข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย อาจารย์มองแล้วอาจารย์สามารถหา ux ได้ก่อน โดยพิจารณาจากสมการก็คือ sx เท่ากับ ux คูณอยู่กับ t t ตัวนี้ก็คือ t air ของเรานั่นเองใช่ไหมซึ่งเรามี sx คือ ห้าสิบ เท่ากับ ux คูณอยู่กับ t air ก็คือ สี่ เนาะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะได้ข้อมูลออกมา เอ๊ะ หรือตัวนี้มันเป็น หกสิบ เพราะปกติเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขจากใน choice มันน่าจะเป็นตัวเลขที่ลงตัวเนาะ อาจารย์คิดว่าไอ้นี้น่าจะ หกสิบ แน่เลย อ่ะเราลองเราลองคิด หกสิบ ก่อนเนาะ อาจารย์ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เป็นลองใช้ หกสิบ ดูสิ คิดว่าเราจะเป็น หกสิบ นะครับ เพราะปกติข้อสอบพวกนี้เขาไม่ให้เด็กใช้เครื่องคิดเลขเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวเลขที่ลงตัว ดังนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น หกสิบ ส่วน สี่ มีค่าเท่ากับ ux ซึ่ง หกสิบ หาร สี่ ได้เท่าไหร่ สี่ หนึ่ง สี่ เหลือ สอง สี่ ห้า ยี่สิบ เนาะ ก็จะได้ ux ออกมาเป็น สิบห้า เมตรต่อวินาที ประเด็นถัดมา อ่ะ อาจารย์ลอง test หา uy สิ พิจารณาจากสมการอะไรดี sy เท่ากับ uy t บวกหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสอง เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์รู้ก็คือในตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าชายคนหนึ่งยืนอยู่บนพื้นสนามราบขว้างลูกบอลขึ้นไปในอากาศ แสดงว่าพฤติกรรมโดยมากเนี่ยการยืนอยู่บนพื้นสนามราบ แล้วขว้างลูกบอลขึ้นไปในอากาศ มันน่าจะมีองค์ประกอบของความเร็วที่อยู่ในแนวแกน x และก็แกน y ด้วย แล้วมันก็น่าเคลื่อนที่แบบนี้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการกระจัดในแนวแกน y เนี่ยมันขึ้นค่าหนึ่งเนาะสมมุติว่าเป็นบวก h แล้วกัน ลงค่าหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นลบ h เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ u มันพยายามถีบตัวเองขึ้นใช่ไหมดังนั้นเราก็จะได้ว่าในเคสนี้การกระจัดในแนวแกน y เป็นบวก h บวกกับลบ h เนาะ ก็จะมีค่าการกระจัดในแนวแกน y เป็นศูนย์เมตรนั่นเองอ่ะอย่าลืมใส่หน่วยด้วยเนาะ อาจารย์ก็ชอบสะเพร่าเหมือนกัน ดังนั้นการกระจัดในแนวแกน y เป็นศูนย์เท่ากับ uy ของเรา เราพยายามตามหามัน เวลาคือสี่เนาะ บวกกับหนึ่งส่วนสอง ใช้ gravity เป็น ลบสิบเนาะ ใช้ตัวเลขที่มันคำนวณง่ายๆ เพราะว่าข้อสอบพวกนี้มันไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขใช่ไหมครับ อันนี้เป็นลบสิบ เหตุผลที่เป็นลบเพราะว่าพฤติกรรมของวัตถุมันพยายามถีบตัวเองขึ้นเนาะ แต่ gravity มันอยู่ในทิศลงใช่ไหมครับ อันนี้เป็นลบสิบ แล้วก็คูณอยู่กับ เจ้า t ของเราก็คือสี่ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็นศูนย์เท่ากับ สี่ ซึ่งคูณอยู่กับ uy เนาะ ไอเทอมด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเทอมนี้สองตัดกับลบสิบก็เหลือลบห้าเนาะ บวกด้วยลบห้าคูณอยู่กับสี่ สี่เป็นสิบหกใช่ไหมครับ ดังนั้นศูนย์เท่ากับ สี่ uy ตัวด้านหลังเนี่ยคูณกันได้ลบอะไร อ่า ห้า หก สามสิบ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหม ห้า หนึ่ง ห้า บวกสามก็เป็นแปดเนาะ ดังนั้นยกย้ายสมการก็เป็นแปดสิบเท่ากับ สี่ uy อยากได้ uy เหรอ แปดสิบ ส่วนสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ uy ดังนั้นเราจะได้ uy ออกมาเป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีเนาะ พอมี ux แล้วก็ uy อ่ะ แสดงว่า ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า วัตถุของเรา มันเคลื่อนที่ขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็ว u ที่มีทั้ง ux ค่าหนึ่ง แล้วก็มีทั้ง uy ค่าหนึ่งเนาะ ซึ่งเวลาเราหาความเร็วลัพธ์ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้กฎของโคไซน์เข้ามาช่วยใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งไอ้ ux กับ uy เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ แล้วมันเป็นเวกเตอร์แบบหางต่อหางเนาะ ซึ่งเราเคยคุยกันว่าถ้าสมมติว่าเรามีเวกเตอร์แบบหางต่อหางแบบนี้ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ใช่ไหม เราหาเวกเตอร์ลัพธ์เป็นเวกเตอร์ C ใช่ไหมครับ เวกเตอร์ C ตัวนี้ มันก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นเวกเตอร์ C เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวกสอง a b cos theta จะเห็นได้ว่าอ่ามุมเซตาก็คือมุมที่เวกเตอร์ a กับ b มันกระทำต่อกัน ซึ่งไอตัวนี้มันเป็นมุม เก้าสิบ เนาะ ซึ่ง cos เก้าสิบ เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยโดยมากพอเราไปเจอการหาความเร็วของความเร็วลัพธ์ที่มีองค์ประกอบอยู่ในแนวแกน x แกน y เนี่ยเขามักเขียนเป็นความเร็วลัพธ์เท่ากับ square root ของ ux กำลังสองบวกกับ uy กำลังสองหรือถ้า v ณจุดใดจุดหนึ่งก็ได้เป็น square root ของ vx กำลังสองบวกกับ vy กำลังสองเพราะว่าเทอม cos theta ด้านหลังเนี่ยที่มันมาบวกเพิ่มเนี่ยมุมมันเป็น เก้าสิบ cos เก้าสิบ เป็นศูนย์นั่นเองมันก็เลยหายไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้ว่าเอ๊ะลองหา u ลัพธ์ตามที่เขาต้องการซิซึ่งเกิดจาก ux กำลังสองบวกกับ uy กำลังสอง ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ ux ของเราคือ สิบห้ากำลังสองบวกกับ uy ของเราคือ ยี่สิบ ยกกำลังสอง สิบห้า สิบห้า เป็น สอง สอง ห้า เนาะ บวกกับ ยี่สิบกำลังสองก็เป็น สี่ร้อย แสดงว่า u ของเราเนี่ยได้ออกมาเป็นรูทหกร้อยยี่สิบห้า เนาะ หกร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเป็นตัวเลขที่หลายหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยว่าเป็น ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ก็ได้ หกร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นความเร็วต้นที่วัตถุนี้เคลื่อนที่ขึ้นไปในอากาศเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที แสดงว่าตอบข้อนี้นั่นเองนะครับ แสดงว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลข หกสิบ จริง ๆ ด้วยเนาะ ตอนแรกอาจารย์ตาไม่ดีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการพิจารณาการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ ก็หวังว่าเด็กๆคงทำคะแนนสอบได้ดีนะครับ ตั้งใจนะครับ สวัสดีครับ